เป็ดไก่ในหมู่บ้านต่างล้มตายลงอย่างผิดสังเกต ด้วยสภาพเครื่องในและลำไส้ถูกกัดกินจนหมดตัว ชาวบ้านต่างซุบซิบนินทาว่าเป็นฝีมือของผีปอบผู้ที่เป็นหมอธรรมประจำหมู่บ้าน ปริศนานี้ใกล้ได้รับการแถลงไขเมื่อมีพระธุดงค์กับลูกศิษย์มาปักกลดพักอยู่ในวัดใกล้ๆ เรื่องราวต่อไปจากนี้จะเป็นอย่างไรเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านรับฟังได้ในนิยายเรื่อง หมอสาจอมอาคม บทประพันธ์โดยอาจารย์วสันต์ปัญจมี แอดมินขอขอบพระคุณมาในณโอกาสนี้ด้วยครับ หาก เอฟ ซี ชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนนั้นผมอายุได้ สิบแปด ปี อายุยังไม่ครบบวช ทางบ้านจึงให้บวชเณร พอถึงฤดูออกพรรษา หลวงตาก็จะให้พระที่อาวุโสดูแลวัดแทนท่าน ส่วนหลวงตาก็จะออกธุดงค์ตามป่าเขาที่สงบ ผมเป็นเณรโตอีกไม่กี่ปีก็จะได้บวชพระ หลวงพ่อได้พาผมออกเดินธุดงค์ไปด้วย มีช่วงหนึ่งที่ผมจำไม่รู้ลืม เราเดินผ่านป่าเขาในพื้นที่เขตอำเภอบัวเชด ติดเขตชายแดนไทยกัมพูชา หลวงตาพาเดินไปถึงหมู่บ้านของชาวเขมร ผมได้รู้ว่าเราเดินข้ามรอยต่อชายแดนมาแล้ว ที่ผมรู้ได้ก็ตอนออกบิณฑบาต ฟังเสียงพูดคุยของชาวบ้านที่มารอใส่บาตร แม้ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไร แต่จำสำเนียงได้ ต่อมาหลวงตาพาเดินเข้ามาในพื้นที่ของฝั่งประเทศไทย ทั้งนี้หลวงตายึดเอาเส้นทางที่สงบ มีความสันโดษจากผู้คนให้มากที่สุด หลายครั้งที่มีชาวบ้านมาขอให้ช่วยเหลือ หลวงตาเป็นผู้มีวิชาอาคม สามารถกำลาบภูตผีปีศาจที่มารบกวน จำต้องสงเคราะห์โยมไปตามนั้น บ่ายแก่ของวันนั้น แดดส่องยอดไม้ลงมาบนพื้นดินมองเห็นเป็นด่างดวง ต้นไม้ใบหญ้าเบื้องล่างจึงดูมีสีคล้ำมากกว่าจะสีเขียว สายตาของผมคอยมองละแวดระวังภัย ก่อนหน้านี้ได้พบกับรอยช้างป่า พวกมันอันตรายกับคน เคยมีข่าวพระถูกช้างเหยียบมรณะ เป็นอะไรที่กดดันผมมากในเวลานั้น หลวงตาท่านก็ได้เตือนให้สติอยู่กับตัวตลอดเวลา ป่าจึงเหมือนสถานที่ดึงเอาจิตใจของมนุษย์กลับคืนสู่ธรรมชาติได้มากที่สุด ป่ามีทั้งความเอื้ออารีและความทารุณ สติเท่านั้นที่จะตั้งมั่นให้พร้อมเผชิญกับทุกสิ่ง มีปัญญาไว้แก้ปัญหา มีความกล้าหาญเอาไว้ฝ่าฟัน บุคคลที่มีคุณสมบัติเช่นนี้เท่านั้นจึงจะดำรงตนอยู่ได้ ท้องฟ้าที่เคยโปร่งโล่ง มีเมฆฝนเคลื่อนเข้ามาบดบังจนมืดมัวดูราวกับกลางคืน หลวงตาพาผมเดินเรื่อยๆจนพบกับวัดร้าง มีป่าละเมาะแวดล้อม ไม่ไกลจากนั้นจะเป็นหมู่บ้าน หลวงตาเห็นว่าเวลาพอสมควรแล้วจึงหันมาบอกกับผมว่า เณรเซน หลวงตาว่าจะพักปักกลดธุดงค์อยู่ที่นี่สักคืน ดีเลยครับหลวงตา มีหลังคามุมบังจะได้กันฝนได้ ผมมองดูแล้วศาลากับกุฏิไม่ถึงกับทรุดโทรมพอได้อาศัย หลวงตารู้จักพระในวัดนี้เมื่อปีกลายเคยมาขออาศัย ไม่ทราบด้วยเหตุใดพระจึงทิ้งวัดจนร้างเช่นนี้ หลวงตาพาผมเดินสำรวจจนทั่วเพื่อขออนุญาตเจ้าอาวาสแต่ก็ไม่พบ จึงเลือกหาพื้นที่ปักกลดในสถานที่อันเหมาะสม เมฆฝนมืดมิดไปหมด ฟ้าร้องดังทีกระชั้น ไหนจะลมแรงจนฝุ่นผงบนศาลาปลิวว่อน ไม่ทันไรฝนก็เทลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ถึงแม้จะมีหลังคาบังฝนกันสาดเข้ามาได้ กดผูกไว้แกว่งไปมา หลวงตากับผมเร่งหาที่ผูกใหม่ในที่เหมาะสม ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสะสม พอมาโดนฝนทำเอาร่างกายผมสะดุ้ง มันร้อนร้อนหนาวหนาวคล้ายกับจะเป็นไข้ เสียงฟ้าเสียงฝนทำให้ไม่ทันมองเห็นชายสูงวัยคนหนึ่ง ใบหน้าดุดันเขาเข้ามายืนจดจ้องดูเราอย่างไม่กระพริบตา มีผ้าขาวม้ารัดพุงของเขาเหน็บมีดมาด้วย ตามเนื้อตัวสักลายจนเขียวเหมือนกับคนเล่นของเล่นคุณไสย เขาบอกด้วยน้ำเสียงดังห้าวจะพักในนี้ไม่ได้ หลวงตาออกมารับหน้าประสบการณ์เคยเจอมาบ่อยกับเจ้าถิ่นที่ไม่ต้อนรับ จะด้วยสาเหตุใดก็ตามจึงต้องชี้แจงไปตามจริง นี่ก็จะค่ำมืดแล้ว ฟ้าฝนก็จะตก อาตมาขอพักที่นี่สักคืนเถอะนะโยม พรุ่งนี้เช้าแล้วจะรีบไป ผมเตือนหลวงตาแล้วนะ ถ้าเกิดอันตรายถึงชีวิต จะหาว่าผมไม่เตือน ชายคนนั้นเดินงุดงุดลงจากศาลาไป ท่าทางเขาไม่พอใจเอามาก พอฝนหยุดตก กบเขียดส่งเสียงร้องมาจากแอ่งน้ำขังข้างศาลา หลวงตาจึงห่มจีวรพาดผ้าสังฆติ ทำข้อวัดปฏิบัติของพระธุดงค์เหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมา สภาพแวดล้อมที่มีต้นไม้เถาวัลย์พันเกี่ยวสิ่งปลูกสร้างในวัดร้างมองผิวเผินให้ความรู้สึกเฉกเช่นเดียวกับป่าดิบดงลึก ไหนจะนกหากินกลางคืนที่ส่งเสียงแว่วดังมาจากหลังคากุฏิหลังหนึ่งทำเอาความรู้สึกของผมขนลุกเป็นบางครั้งการตั้งใจเปล่งเสียงสวดมนต์ช่วยด้านจิตใจได้เยอะ ผมเดินจงกรมไปมาก็ได้แต่จำคำสอนที่ห้ามไม่ให้จิตปรุงแต่ง ตามยอดไม้ไหวเพเยิบ นานทีจะแว่วได้ยินเสียงหมาป่าที่ร้องโหยหวนมาให้ได้ยิน ในวัดร้างบรรยากาศไม่ต่างไปจากป่าลึกที่เราผ่านกันมา แต่ที่มันแปลกไปก็คือว่าคืนนี้มันเยือกเย็นวังเวงอาจจะด้วยความเย็นชื้นของฝนที่ลมพัดมาให้ร่างกายสั่นสะท้าน ฟังดูแล้วมันชวนสะพรึงอยู่ในที เดินจงกรมไปในใจก็ประหวั่นถึงความสยดสยองในป่าครั้งหนึ่งที่เคยผ่านกันมาความรู้สึกมันก็เหมือนกันเลย คือเหมือนมีดวงตาคู่หนึ่งคอยจ้องมองดูเราอยู่ตลอดเวลาแต่ค่ำคืนนั้นก็ผ่านไปด้วยดีไม่มีเหตุการณ์ใดๆที่มันผิดปกติเกิดขึ้น จนถึงยามฟ้าสางเราผ่านคืนนั้นไปโดยไม่มีเหตุร้ายใดเกิดขึ้น หลวงตาพาผมออกไปเดินบิณฑบาตในหมู่บ้านที่ทางเข้าหมู่บ้านมีหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งมายืนรอใส่บาตรดูจากการแต่งกายกับใส่ทองหยองเครื่องประดับดูเป็นคนมีฐานะดี ผมเรียกป้าด้วยวัยพอสมควรแล้วป้านุ่งขาวห่มขาวคล้ายแม่ชีเพียงแต่ไม่ได้ปลงผม พอรู้ว่าหลวงตากับเณรจำวัดกันอยู่ในวัดร้างป้าพันมีสีหน้าอึดอัดใจพร้อมกับได้บอกถึงสาเหตุที่ทำให้วัดแห่งนี้ร้างพระเณรอยู่กันไม่ได้สาเหตุมาจากผีปอบอาละวาด แม้แต่ชาวบ้านเองทุกวันนี้ต้องอยู่กันอย่างหวาดผวาตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านกำลังหาทางติดต่อเอาหมอธรรมมาช่วยปราบแล้ว ช่วงนี้ไม่ปลอดภัยขอให้พระคุณเจ้ารีบย้ายมาจากวัดร้าง หลวงตาจึงบอกไปตามตรงจะพักอยู่ที่วัดร้างเพียงคืนเดียวแล้วจะพาเณรธุดงค์ต่อไป หลวงตาพาผมเดินกลับวัดอาหารที่โยมคนนั้นใส่มามีมากพอสมควรทุกอย่างล้วนน่ากินมีผัดกะเพราหมูเนื้อทอดกับของหวานแยกใส่ในภาชนะมาอย่างดี ต่างจากอาหารของคนจนที่ไม่ประณีตเท่าพอมานั่งรวมกันเป็นที่เรียบร้อยก่อนจะลงมือฉันอาหารหลวงตาให้สวดพิจารณาอาหารโดยหมายความให้ถือเสียว่าอาหารเป็นเครื่องดำรงชีพไม่ให้ยึดติดกับรสชาติในขณะที่สวดไปพลันหลวงตามีสีหน้าหนักใจ เณรอย่าเพิ่งฉัน ทำไมล่ะครับหลวงตา ผมที่กำลังใช้ข้อนิ้วปั้นข้าวให้พอคำเตรียมส่งใส่ปากเป็นอันชะงักค้าง ยังบอกไม่ได้เณรช่วยเอาบาตรไปไว้ที่กลางแจ้งทีไม่ต้องเปิดฝาช่วงบ่ายให้เณรไปดูอีกที ผมไม่ทราบเหตุผลใดหลวงตาถึงได้สั่งเช่นนั้น แล้วสั่งให้เอาบาตรที่ข้างในมีอาหารไปวางไว้กลางแดด ผมเองหิวก็จริงแต่ก็ทนได้ ท่านบอกเพียงทิ้งเอาไว้จนบ่ายให้เณรมาพิจารณาอาหารให้ดี หลวงตายังไม่ถอนกฎจะรอเอาคำตอบเสียก่อน การรอนแรมเดินทางมาไกล อดบ้างอิ่มบ้าง ทำให้ผมชินกับความหิว บางครั้งอาศัยน้ำลูบท้องไปก่อน ครู่ต่อมาได้มีชาวบ้านสองคนมาพบกับหลวงตาท่าทางเร่งร้อน เขามาพร้อมกับหิ้วปิ่นโตมาถวายอาหาร พอแนะนำตัวแล้วเป็นผู้ใหญ่บ้านของที่นี่กับผู้ช่วย ทั้งสองคนดีใจที่เห็นหลวงตากับผมยังอยู่ดี ผมเพิ่งรู้ข่าวว่าหลวงตากับเณรมาจำวัดที่นี่ เลยรีบเอาอาหารมาถวายครับ หวังว่ายังคงไม่ได้ฉันอาหาร ยังเลยโยม บาตรก็วางไว้ตรงนั้น หลวงตาชี้ไปยังบาตรสองลูกวางไว้กลางแจ้ง ผมต้องสะอึกสีหน้าเปลี่ยนเป็นเสียวสยอง เมื่อผู้ใหญ่บ้านได้บอกชัดเจนว่าก่อนหน้านี้มีพระธุดงค์มาปรากฏที่วัดร้างแห่งนี้แล้วมีอันเป็นไป เพราะได้ฉันอาหารที่เป็นพิษ ชาวบ้านมาทันแค่เก็บศพ ไม่อาจรู้ได้ใครคือคนร้ายวางยาพระธุดงค์ ผู้ใหญ่เปลี่ยนน้ำเสียงมาเอ่ยอย่างดีใจ มั่นใจว่าหลวงตามีวิชาดีถึงรู้ทันคนร้าย ขอได้โปรดสงเคราะห์ชาวบ้านด้วยเถิด เวลานี้ชาวบ้านกำลังถูกภัยมืดคุกคาม หลวงตาพยักหน้าแช่มช้าพิจารณาแล้วจึงรับนิมนต์ ผู้ใหญ่ดีใจมากจึงนิมนต์ฉัน พอเสร็จแล้วจะได้หารือเรื่องนี้ หลวงตาจึงพาเณรสวดพิจารณาอาหาร คราวนี้หลวงตาให้ฉันได้ ช่วงสายหลวงตากับผมได้ติดตามผู้ใหญ่บ้านเข้าไปดูบ้านหลังหนึ่ง ชาวบ้านกำลังพากันมุงดูซากไก่เน่า พวกมันล้มตายกันอย่างสยดสยอง แต่ละซากนั้นถูกกัดกินเครื่องในจนหมดทุกตัว กับสูบเลือดจากลำคอจนแห้ง หลวงตายืนพิจารณาได้สักพักก็ได้บอกกับชาวบ้านว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นฝีมือของปอบ ผู้ใหญ่บ้านพยักหน้ารับด้วยรู้อยู่ก่อนหน้าแล้ว และได้เอ่ยถึงสภาพการตายของสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านที่เกิดขึ้นเช่นนี้อยู่บ่อยครั้ง ตอนปอบอาละวาดใหม่ๆ ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านได้ให้หมอธรรมในหมู่บ้านเข้ามาช่วยดูแลแล้ว แกชื่อหมอสา พอทำพิธีแล้วก็เหมือนจะดีขึ้น แต่ไม่นานก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก ปอบที่อาละวาดเป็นปอบคู่ผัวเมีย ได้เชิญหมอธรรมมาทำพิธีแล้วก็ไม่ดีขึ้น หลังจากนั้นชาวบ้านก็เริ่มสงสัยพฤติกรรมของหมอสากับเมีย ที่นับวันจะไม่สุงสิงกับใคร มีพิรุธจะเป็นปอบคู่ผัวเมียเสียเอง ชาวบ้านไม่สบายใจ เพราะหากสัตว์เลี้ยงถูกฆ่าตายหมด คนก็จะเป็นหมายต่อไปของปอบ พอได้รับฟังความเดือดร้อนของชาวบ้านแล้ว หลวงตาจึงได้รับปากกับผู้ใหญ่จะอยู่ที่นี่ต่ออีก สองสาม วัน เพื่อช่วยชาวบ้านปราบผีปอบเอง ข่าวเรื่องนี้กระจายไปในหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ทำให้ชาวบ้านทยอยมากราบหลวงตาด้วยมีความหวัง จะกลับมาใช้ชีวิตสงบสุข ไม่ต้องทนหวาดผวากับข่าวปอบร้ายอีกต่อไป ในตอนเย็นหลวงตากับผมเดินกลับไปที่พักในวัดร้างโดยที่ไม่มีชาวบ้านติดตามมาด้วย อาจจะด้วยฝนตั้งเขาทำท่าจะตก หลวงตาเข้าไปนั่งใต้กลดทบทวนมนต์ หน้าที่ของผมในตอนนั้น จะต้องไปเอาบาตรมาล้าง จนลืมไปว่าหลวงตาได้สั่งอะไรไว้ น่าแปลกบาตรที่วางไว้ไม่มีมดมารบกวน พอชะโงกดูอาหารในนั้นเป็นอันต้องผงะไม่คาดคิดว่าจะเจอตะปูกับสิ่งของแข็งกระด้างแหลมคมอีกหลายชนิด ซึ่งไม่คิดว่าจะเจอ เหตุใดมันถึงเข้ามาอยู่ในบาตรได้ ผมมองซ้ายมองขวาภายในวัดอันเปลี่ยวร้างแห่งนี้ หรือระหว่างที่เราไม่อยู่ได้มีใครอื่นเข้ามากลั่นแกล้งเอาของพวกนี้มาใส่ไว้กันแน่ แล้วพันให้นึกถึงเรื่องที่ผู้ใหญ่บอกเมื่อเช้า เรื่องที่มีพระมามรณะเพราะฉันอาหารเป็นพิษ ผมล้างบาตรเสร็จกลับมารายงานหลวงตาตามที่เห็น ท่านพยักหน้ารับเหมือนจะรับรู้มาก่อนแล้ว ไม่ได้อธิบายเพิ่ม เพียงแต่บอกเรื่องที่เห็นชายแก่คนนั้นที่เคยมาไล่ เขายังคงวนเวียนมองเราอยู่ ฟังจากปากของผู้ใหญ่บ้านแล้ว น่าจะเป็นหมอสาคนที่ชาวบ้านกล่าวถึงนั่นเอง เขาจะมาทำอันตรายเราหรือเปล่าครับหลวงตา ตอนนี้ผมปักใจเชื่อแล้วชายคนนั้นคือหมอสาผีปอบ ต้องรอดูท่าทีของเขาไปก่อน จะมาดีหรือมาร้าย อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ หลวงตามองดูออกถึงอาการหวาดกลัวของผม จึงได้ให้คาถาเสกใบไม้ ถ้ามีสิ่งชั่วร้ายเข้ามาจะสามารถมองเห็นได้ตามความเป็นจริง พร้อมกับย้ำอีกด้วยว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็อย่าออกจากกลดเป็นอันขาดนะจำไว้ หลวงตาจะจัดการเอง พระอาทิตย์ดวงกลมโตสีแสดสุกปัง นกบินว่อนบนท้องฟ้ากลับจากออกหากิน ส่งเสียงดังสับสนเพียงครู่เดียว ทุกสรรพสิ่งพลันเงียบสงบพร้อมกับความมืดที่มาถึง ค่ำคืนอันแสนกดดันได้มาถึงอีกคราว ผมไม่อาจข่มตาหลับได้เลย ยังคงนั่งอยู่เช่นนั้น ไม่อาจทำสมาธิได้ พอมองไปยังกฎของหลวงตา ท่านยังคงทำสมาธิร่างแน่วนิ่งไม่ไหวติง เวลาผ่านไปจนดึกดื่น เสียงหมาหอนหวยหวนดังสอดประสานกับเสียงนกฮูกตัวเดิมที่มันมักเกาะอยู่บนหลังคา เสียงติ่งหลีดเลไลที่เคยแข่งกันขับขานได้หยุดลงฉับพลัน ที่ชายป่ามีร่างของคนรูปร่างสูงใหญ่ดำทะมึนก้าวย่างเข้ามาในเขตของวัดร้าง อาคันตุกะลึกลับนั้นมาหยุดยืนห่างออกไปไม่เกินสิบเก้าแสงสว่างจากกองไฟที่ผมได้ก่อไว้สว่างไม่พอที่จะส่องให้เห็นใบหน้าได้ชัดมันเลือนลางสลัวรู้ได้แต่เพียงท่าทางหงุดหงิดกับอาการยืนจ้องมาทางพวกเราด้วยความไม่เป็นมิตรเอาเสียเลยทันใดนั้นก็ได้ตะโกนออกมาประโยคแรกด้วยน้ำเสียงห้าวดังว่า พวกเอ็งออกไปอย่ามาวุ่นวายในถิ่นของข้าไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าให้ตายทั้งหมด หลวงตาท่านเลยเอ่ยออกไปว่า อาตมารับนิมนต์ชาวบ้านไว้แล้วจะอยู่สงเคราะห์คนบ้านนี้โยมเองก็ได้โปรดหยุดก่อกรรมทำเวรเสียเถิด แม้ผมยังเดาออกชายคนนี้คือปอบเขาเข้ามาอย่างประสงค์ร้ายหลวงตาก็ย่อมรู้ดีอยู่ก่อนแล้วเขาจ้องหาโอกาสตอนทีเผลอแต่หลวงตาไม่เปิดช่องให้เลย ร่างนั้นอาศัยความมืดอำพรางตัวจะมีก็เพียงดวงตาขาวลอยก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมาถามย้ำอีกครั้งจะยอมไปไหม หลวงตายืนยันไม่ไปชายคนนั้นจึงวิ่งเข้าใส่กฎของหลวงตาทันทีผมจะออกจากกฎไปช่วยติดที่หลวงตาสั่งห้ามไม่ให้ออกมา หลวงตาจึงล้วงย่ามเอาหุ่นพยนต์ตัวหนึ่งขึ้นมาเสกเป่าแล้วโยนใส่ผีปอบทำเอาร่างผงะถอยเมื่อปรากฏคนรูปร่างสูงใหญ่กำยำเปลือยอกนุ่งเพียงผ้ารัดท่อนล่างเหมือนคนโบราณผมเคยเห็นหุ่นพยนต์ของหลวงตาที่ผูกขึ้นมาเองใช้ต่อสู้ป้องกันสัมภเวสีผีร้ายที่เข้ามาละลานเมื่อปอบไม่ยอมถอยจึงเกิดการต่อสู้กันขึ้นโดยมีหลวงตานั่งสวดบริกรรมคาถาเสริมพลังให้กับหุ่นพยนต์ปอบตรงเข้าบีบคอหุ่นพยนต์เกิดการยื้อยุดฉุดกระชากไปมาหุ่นพยนต์กระชากมือปอบออกจากคอได้แล้วจับทุ่มลงพื้นดินดังสนั่นปอบยืนหยัดขึ้นมาได้ในทันทีการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดอยู่พักหนึ่งปอบสู้พละกำลังของหุ่นพยนต์ไม่ไหวได้วิ่งหนีไปโดยยังกล่าวอาฆาตจะกลับมาอีก หุ่นพยนต์จึงติดตามไปหลังจากนั้นได้ยินเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมานอึดใจต่อมามันจึงเงียบ ผมไม่อาจล่วงรู้ได้เลยว่าผลของการต่อสู้ใครเป็นผู้ชนะผีปอบหรือหุ่นพยนต์นักรบโบราณความอึดอัดได้ทุเลาลงเมื่อหลวงตาเอาสิ่งบางอย่างเก็บเข้าใส่ในย่ามผมจึงมั่นใจหลวงตาได้ไล่ปอบตนนั้นไปแล้ว พอถึงตอนเช้าผมเดินกับหลวงตาไปบิณฑบาตในหมู่บ้านและได้แจ้งข่าวให้กับผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้าน ปอบตนนั้นจะไม่มาก่อกรรมได้อีกหลวงตาจะขอตัวธุดงค์ต่อไปผู้ใหญ่บ้านไม่ดีใจสักนิดได้เอ่ยถึงปอบว่ามีสองตนและหมอสายังอยู่ดี หมอสาหรือหมอธรรมคนนี้จากคำบอกเล่าของผู้ใหญ่บ้าน เป็นคนที่ร่ำเรียนวิชาด้านคุณไสยเวทมามากมาย จนภายหลังควบคุมเอาไว้ไม่ได้ หรืออาจจะไปทำผิดข้อห้ามอะไรสักอย่าง จนวิชาเหล่านั้นมันย้อนกลับมาเข้าตัว จนกลายไปเป็นปอบในที่สุด หลวงตารู้ว่าไม่ง่ายแน่ที่จะกำจัดปอบ จึงทำสายสิญจน์กับน้ำมนต์เอาไว้ปัดรังควานให้ชาวบ้าน ผมเองรู้สึกร่างกายร้อนขึ้นมา คงเป็นเพราะจากพิษไข้ หลวงตาเห็นสีท่าและใบหน้าที่อิดโรยของผม จึงหันมาสอบถามอาการ ผมมีไข้นิดหน่อยยังไหวจะขออยู่ช่วยหลวงตา ช่วงเย็นหลวงตาจึงบอกให้ผมกลับมาก่อนจะได้พักผ่อน แล้วหลวงตาจะตามมา เณรต้องกลับไปให้ถึงวัดก่อนตะวันจะตกดิน เข้าไปอยู่ในกลดแล้วอย่าออกมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หลวงตาจะย้ำอีก ผมตัดบทขึ้นก่อน ในเมื่อรู้แล้วท่านจะย้ำเรื่องอะไร ฟังมาหลายครั้งแล้ว เข้าใจแล้วครับหลวงตา ผมขอกลับก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้หลวงตาได้ล้อมสายสิญจน์ที่พักไว้หมดแล้ว ผมพออุ่นใจจะไม่มีสิ่งใดมารบกวน จึงตั้งหน้าเดินกลับวัดเพียงลำพัง ระยะห่างระหว่างหมู่บ้านกับวัดร้างห่างไกลกันพอสมควร ผมจึงต้องเร่งฝีเท้าให้ทันก่อนค่ำ พอเดินได้มาสักระยะหนึ่ง ท้องฟ้าที่ก่อนหน้านี้เห็นว่าสว่างไสว บัดนี้กลับมืดครึ้มไปด้วยเมฆฝน ตายละวา ฝนตกลงมาแน่ ยังไม่ทันถึงวัดเลย จะวิ่งก็กระไรอยู่ ผมทำได้เพียงเร่งฝีเท้าเท่านั้น ในที่สุดฝนก็เทลงมาอย่างหนัก ทำให้ต้องไปหยุดหลบฝนในเถียงนาร้างหลังหนึ่ง หลังคาสังกะสีแหว่งไปหลายแผ่นยังพอกันฝนได้บ้าง บางแผ่นไหวพเยิบน่ากลัวจะปลิวไปกับลม พอฝนเบาเม็ดลงไม่ถึงกับเทลงมาอย่างหนัก ผมเสี่ยงที่จะเดินฝ่าออกไป อาศัยว่าไม่มีฟ้าแลบฟ้าร้อง เสียแต่อาการไข้ทำให้หัวมันหนักอึ้ง ตาลายเป็นบางครั้ง มองวัดข้างหน้ามืดมนไปหมดในเมื่อค่ำแล้ว ทั้งที่หลวงพ่อย้ำนักย้ำหนาให้ถึงที่พักก่อนค่ำ พอเดินมาถึงกุฏิหลังแรก พลันได้ยินเสียงทักมาจากข้างบนนั้น คล้ายกับคนแก่หัวเราะ มาถึงแล้วหรือเณร กลับมาช้านะ หลวงตากลับมาถึงก่อนแล้วหรือครับ ผมไม่เข้าใจตนเอง ทำไมหลวงตากลับมาถึงก่อนได้ หลวงตาข้างบนกุฏิยังคงหัวเราะดังแว่วคล้ายกับเสียงกระซิบมากับสายลม ไม่ตอบคำถามได้แต่เลี่ยงไปพูดอีกเรื่อง เป็นไข้โดนฝนอีกไข้จะขึ้นสูง เณรหยิบเอาห่อยาไปต้มสิ หม้อยาอยู่ในครัวของวัด ผมมองห่อผ้าขาวที่วางไว้ตรงบันได ข้างในมีสมุนไพร ไม่เข้าใจตรงที่ทำไมหลวงตาย้ายมาพักในกุฏิสภาพมีผุ่นผงอยากใหญ่ทำไมไม่บอกก่อนจะได้ปัดกวาดให้ล่วงหน้า ขณะกำลังก่อไฟต้มยาอยู่นั้นในหูแว่วได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือเป็นเสียงร้องของผู้หญิงและกำลังวิ่งตรงมาทางนี้ช่วยด้วยช่วยด้วย เสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือแต่เอ๊ะทำไมแถวนี้ยังมีผู้หญิงที่ไหนออกมาเดินเพ่นพ่าน ในที่สุดร่างของเจ้าของเสียงก็ปรากฏตัวผู้หญิงสาวในสภาพเสื้อผ้าขาดหลุดลุ่ย ท่านเจ้าขาช่วยดิฉันด้วย เกิดอะไรขึ้นหรือสีกาไอ้หมอสามันจะฆ่าฉันฉันไปทำไร่ในป่ากับพ่อแม่เพิ่งกลับมาไอ้หมอสามันโดดเข้ามาขวางหน้าเราหนีกันไปคนละทางแต่ไอ้หมอสามันวิ่งตามฉันมาคนเดียวท่านเจ้าขาช่วยดิฉันด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวโยมใจเย็นๆโยมอยู่ตรงนั้นแหละอาตมาได้ยินที่โยมพูดแล้ว หญิงสาวพยายามที่จะเข้าใกล้เณรจำต้องถอยล่นจนแผ่นหลังติดผนังไม่ทันไรหมอสาได้ตามมาถึงในมือถือปืนมาด้วยใบหน้าแกน่ากลัวจ้องมองมาที่หญิงสาวราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ เอ็งหนีข้าไม่รอดหรอกอย่าคิดเลยว่าเณรจะช่วยเอ็งได้จงรับกรรมเสียเถิด อย่าอย่ายิงเณรขอบิณฑบาตเถิด เณรถอยไปไม่ต้องมายุ่ง เสียงดังตูมหมอสาไม่ฟังคำทัดทานยิงปืนใส่ร่างของหญิงสาวที่เบี่ยงตัวหลบได้ทันจึงยิงโดนเข้าที่ต้นแขนเลือดกับเนื้อกระจายเสถลาเธอพยายามเข้ามาเกาะขาเณรติดที่หมอสาเงื้อมีดใส่ทำเอาต้องหลบเหตุการณ์กำลังชุลมุนเณรไม่อาจทำอะไรได้พันเกิดนึกถึงคำของหลวงตาที่ให้เสกใบไม้แล้วมองผ่านก็จะเห็นความเป็นจริง หยิบใบไม้ขึ้นมาเสกเป่าแล้วมองผ่านก็เห็นว่าหญิงสาวเป็นปีศาจหมาดำตัวใหญ่ท่าทางดุร้ายกำลังแยกเขี้ยวขู่สู้กับหมอสา เณรกลับขึ้นศาลาไปเร็วบนนั้นมีสายสิญจน์ล้อมอยู่ปอบมันตามขึ้นไปไม่ได้ หมอสาเอาไม่ทันใช้ปืนยิงปอบหมาดำมันพุ่งเข้างับแขนจนปืนหลุดมือต่างฝ่ายต่างห้ำหั่นกันเอาเป็นเอาตายปืนกระบอกนั้นกระเด็นออกจากมือมาตกใกล้เท้าของเณร กำ ไม่ทันไรหมอสาโดนปอบหมาดำกัดเข้าที่แขนไม่อาจต้านพลังมันได้เลย ร่างล้มลงถูกปอบหมาดำขึ้นค่อมร่างหมายจะขย่ำคอหมอสาใช้ท่อนแขนกันไว้ได้คมเขี้ยวของมันฝังเข้าเนื้อเรียกเลือดไหลออกมาเป็นทาง ยิ่งดิ้นเลือดยิ่งสาดกระเซ็นไปทั่วส่งปืนมาให้ผมด้วยเณรไม่งั้นเราตายกันหมด ผมตกใจเกินกว่าจะฟังร่างส่วนเซทำท่าจะล้มเผอิญเท้าไปดีดปืนกระบอกนั้นกระเด้งใส่มือหมอสาอย่างเหมาะเหม็งหมอสาใช้พานท้ายปืนตีเข้าใส่สีข้างของปอบหมาดำ จังหวะนั้นเองจึงวาดปากกระบอกปืนเข้าใส่ยิงในระยะเผาขนร่างปอบหมาดำกระเด็นไปเป็นเมตรหมอสารีบบรรจุกระสุนล้างอาถรรพ์เข้าไปในรังเพลิง แล้วเข้าไปจ่อยิงซ้ำจนมันแน่นิ่งไป ร่างนั้นค่อยๆคืนร่างเป็นผู้หญิงมีอายุ ผมจำได้ทันที คือป้าคนที่นุ่งขาวที่รอใส่บาตรตรงทางเข้าหมู่บ้านในวันแรก นึกไม่ถึงว่าจะเป็นปอบ ถึงเวลาชดใช้กรรมแล้ว เอ็งสองผัวเมียใส่ร้ายข้ากับชาวบ้านมาตลอด โยมเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ แล้วโยมไม่ใช่ปอบแน่นะ เราต่างหายใจหอบแรงกับความตื่นเต้น มันละปอบสองผัวเมียที่เที่ยวก่อกรรมสิงคนตายฆ่าคนฆ่าสัตว์เลี้ยงและชาวบ้านทำให้พระในในวัดอยู่ไม่ได้จนกลายเป็นวัดร้างมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อก่อนมันสองคนผัวเมียเป็นคนค้าขาย อาศัยมีของมีครูทำอะไรก็ขึ้นจนสร้างฐานะขึ้นมาได้ ถ้าไม่พอใจใครก็ทำของใส่เขา ผมเองเป็นศิษย์ครูสำนักเดียวกันกับมัน เคยตักเตือนหลายครั้งแล้วว่ามันเป็นบาปกรรม และผิดคำสั่งสอนของครูไม่ให้เอาวิชาไปทำร้ายผู้อื่น แต่มันกลับไม่เชื่อฟังยังฝืนทำจนกระทั่งกลายเป็นปอบ พวกมันรู้ว่าสักวันผมต้องหาทางกำจัด เลยชิงใส่ร้ายผมกับเมียว่าเป็นปอบ อาศัยว่ามีเงินมีบารมีพูดอะไรชาวบ้านก็เชื่อ โดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านไม่มีความเป็นธรรมเลย หูเบาตลอด ทำให้เมียผมตรอมใจจนป่วย เราสู้ทนกับคำประณามหยามเหยียดของชาวบ้าน เพราะถ้าหนีไปก็คงมีมลทินติดตัวไปชั่วชีวิต จนเมื่อวานปอบผู้ผัวแพ้ให้กับหุ่นพยนต์ ผมเลยชิงโอกาสนั้นกำจัดมันลงได้ พวกมันแค้นที่ทำอะไรหลวงตาไม่ได้ เลยจะลงมือกับเณรแทน โชคดีที่ผมเฝ้าดูตลอดเวลาเลยช่วยไว้ได้ทัน รอยยิ้มอย่างคนปลดภาระหนักอึ้งออกจากตัว กับแววตาที่แสดงความจริงใจของหมอสา ดูเป็นคนจริงจังไม่หลอกลวง เณรเห็นสายตาคู่นั้นที่เคยดุดันแต่ไม่แข็งกร้าวเหมือนปอบ ยังคงสงสัยอยู่คาคลั่นจะใช่ปอบจริงหรือ ตอนนี้ได้คำตอบแล้วว่าไม่ใช่ เข้าใจแล้วทำแผลเสียก่อนเถอะโยม เณรจะช่วย ครู่ต่อมาหลวงพ่อกับพวกผู้ใหญ่บ้านได้มาถึงภายหลังจากการได้ยินเสียงปืน ได้มาเห็นศพของปอบหลังจากถูกกำจัดในสภาพค่อยๆแห้งยุบโทรม ผมเป็นพยานช่วยยืนยันหมอสาเป็นคนกำจัดปอบ ส่วนปอบอีกตนถูกกำจัดเมื่อคืนวาน ซากอยู่ในชายป่า เป็นสิ่งยืนยันในความบริสุทธิ์ของหมอธรรมที่ชื่อหมอสา หลังจากถูกชาวบ้านเข้าใจผิดมาเสียนาน ชาวบ้านติดตามมาด้วยหลายคน หารือกันอยู่ครู่เดียว ก็ช่วยกันหาฟืนมาสุม เผาร่างของปอบผัวเมียบริเวณนั้นเลย หลังจากที่ปอบได้ถูกปราบลงแล้ว ชาวบ้านก็อยู่เย็นเป็นสุข ไม่มีผีปอบออกมารบกวนการดำเนินชีวิตอีกต่อไป ส่วนหลวงตากับผมยังคงธุดงค์ต่อไป จนใกล้เข้าฤดูพรรษาจึงได้กลับวัด อีกไม่กี่ปีต่อมาอายุผมจึงครบบวชพระได้ตามความต้องการของโยมพ่อและโยมแม่ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ